ดูทุกคนเราจะให้ดูหญ้าหางม้า เวลาเขาขึ้นเนี่ย เห็นไหม ต้นยังน้อยๆอยู่นะนี่ต้นยังบ่ใหญ่จ้ะเพราะว่าเขาเพิ่งโผล่ขึ้นมาจากดิน ก็จะอยู่แบบนี้จ้ะ แบบนี้กินได้จ้ะ ขนาดเพิ่งโผล่เขาก็ยังไอ้นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้ นี่ นี่เขาเริ่มไอ้ร่วงแล้วแสดงว่า ใหญ่แค่นี้ละ นี่จ้ะตรงนี้กำลังโผล่ขึ้นมาเลยทุกคน นี่แบบนี้กำลังโผล่จ้ะนี่ ช่วงนี้กำลังโผล่เลยเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่จ้ะนี่กำลังต้นเล็กๆนี่กำลังโผล่ มีเยอะเลยป่านี่เป็นสนามหญ้าจ้ะทุกคนเขาบ่เคยหูเลยนะว่ามันมีไอ้หญ้าหางม้าขึ้น เยอะมาก นี่ก็ใช่ นี่ทุกคนตรงนี้ก็ใช่นี่ นี่ใช่เลยนี่นี่ก็ใช่ แม่นบ่เลยจ้ะอันนี้กินได้แล้วจ้ะหญ้าหางม้าแบบนี้กินได้ นี่จ้ะเขากำลังโต นี่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นี่กำลังโผล่ขึ้นมาเลยทุกคน เนี่ย กำลังโผล่ดินมาเลยเนี่ย แต่อากาศที่ฟินแลนด์มันหนาวเนาะเขาก็เลยไม่สูงจ้ะ ก็ยังไม่สูงต้องรอแดดสักหน่อย ขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ วันนี้มีแดด เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บดพี่น้องเอ้ยฟินแลนด์ บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะให้ดูหงส์นะมีหงส์มา โน่นจะหงส์ขาวๆนั่น เดี๋ยวจะให้ซูมมาใกล้ๆสักหน่อย เห็นไหมนู่นสองตัวเขากำลังเล่นอยู่ หงส์ด้วยน่ะ เราไม่กล้าเดินไปใกล้ๆเขา เรากลัวเขาจะ บินหนี เดี๋ยวเขาจะไม่ได้พักผ่อน อย่าไปยุ่งกับเขาเลย หาหญ้าของเราต่อ นี่เจอแล้ว อันนี้ก็กินได้ทุกคน เนี่ย ดอกเขาจะขึ้นมาแบบเนี้ย กินได้จ้ะ